นิ่มนวล การรำนี้สังเกตที่มือครับ มือหนึ่งจะคว่ำมือหนึ่งจะหงายแล้วก็เดินย้อนไปตามจังหวะ ชุดนี้ก็เคยแสดงอยู่ที่ งานโอท็อปนวัดวิถีเปิดบ้านที่หน้าศาลากลางและก็งานกาชาดของจังหวัดมุกดาหาร นักดนตรีก็จะ ลั่นฆ้องลั่นกลองไป เขาเรียกว่าหนึ่งห้วงจังหวะคือสี่ สี่ห้อง กับต่อไปก็จะเป็นการรำในท่าที่หนึ่งครับ ท่าที่หนึ่งนี้ก็ จะเป็นท่า ผู้สาวตำข้าวครับแต่เราวันนี้เราไม่ได้เอาโคกใหญ่มา ก็เลยใช้ โคก โคกส้มตำใช้โคกส้มตำ เราก็จะโยกซ้ายโยกขวาดูผู้สาวตำข้าวนี่ก็จะยกเขาจะยก ขาซ้ายแล้วก็ยกขาขวาเออย่อย เออถ้าฐานไม่ดีล้มแน่นอนครับฐานไม่ดีล้มแน่นอนครับนะ เห็นท่านเกษตรอำเภอท่านพะเยา ครับพอรำไปได้ ครบสี่จังหวะแล้วก็จะมีการ เปลี่ยนท่ารำเขาเรียกว่ากลับมาท่าเตรียมอีกท่าหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในห้องจังหวะสุดท้าย ของการรำผู้สาวตำข้าว ครับสมัยแต่เก่ามันไม่มีโรงสีเนาะครับรำเสร็จแล้วก็อยู่ในท่าเตรียมก็ รำล่อไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้นางรำจากวิทยาลัยทอผู้เฒ่าผู้ไทยตำบลคำชะอี โรงเรียนคำชะอีศรีกบาทครับ อีศรีกบาทก็จะมี บ้านคำชะอีหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สี่หมู่ที่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบสี่ บ้านหนองกระปาดหมู่หก ในท่าต่อไปนะครับท่าต่อไปท่าที่สองก็จะเป็นท่า น้ำเต้านั่งเมืองครับ อันนี้ก็คือเวลาตำข้าวเสร็จเหนื่อยลุกมานั่ง กินน้ำกินท่าครับแต่ก่อน ไม่มีตู้เย็นครับไม่มีตู้เย็นเราต้องกินน้ำกับน้ำเต้า <laughs> น้ำเต้าครับจังหวะรำก็จะ ใช้ใช้กอง กองในจังหวะเดียวกันแต่ท่ารำจะผิดแผก ครับก็จะมีการโยกซ้ายโยกขวา อันนี้ก็ ให้สังเกตให้สังเกตขานะครับสังเกตขา ขาจะไขว้กันครับไขว้กันเลยจึง จึง ตึง ตึงถ้าขาไม่ดีรับรองครับ <laughs> ก็เรียกว่าฐานไม่ดี
ค่ะ
พอรำเสร็จสี่ห้องจังหวะก็จะอยู่ในท่าเตรียมเพื่อจะรำในท่าต่อไป หลังจาก ผู้สาว น้ำเต้านั่งเมืองแล้วต่อไปก็จะเป็นท่า จังหวะกองจะให้จังหวะว่าเริ่มเปลี่ยนท่าได้แล้ว
จะต่อด้วยท่าที่สามใช่ไหมคะ ท่าที่ท่าที่สามนี่คือท่าลมพัดพร้าวค่ะ
ครับ ถ้าลมลมพัดพร้าว
ค่ะ
ลมพัดพร้าวนี่ เวลาลมพัดมาต้นมะพร้าวมันจะเอ็น สังเกต เอ็นเอ็น เอ็นไปทางหน้าแล้วก็เอ็นมาทางหลังจึ้งนั่นนี่ โอ้อ่อนซ้อยครับ
ก็จะมีแต่ละท่านะคะ เพราะว่าที่แต่ละท่าก็จะให้บรรยากาศที่แตกต่างกันนะคะ
ครับครับ
แล้วก็จะต่อไปด้วยท่าที่สี่นะคะท่า ท่ากังหันลม กังหันต้องลมใช่ไหมคะ
ครับครับ
อันนี้ยังอยู่ในท่าที่สามใช่ไหมคะ
ถ้าที่ ถ้าลมลมพัดเท้าอยู่ครับ
ท่าลมพัดพร้าวนะคะ
อ่ายืดยืดให้สุดเออเออวันนี้ สถานที่กว้างสถานที่กว้าง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ครบจังหวะ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อเตรียมท่ารำต่อไปครับ ทางด้านกองก็จะให้สัญลักษณ์ต่อไปก็จะเป็นท่า ลมพัด ลมพัดเท้า ลมพัดเท้าแล้วก็เป็น กังหันต้องลมครับ ผู้รำเนี่ยก็จะใช้ เสื้อในธีมสีตะลุงครับ ตะลุงคืออะไรครับตะลุงนี่ เป็นสัตว์ เหมือนข้างเหมือนลิงแต่ไม่ไม่ใช่ข้างไม่ใช่ลิง ตัวของเขาจะออก สีลักษณะนี้ครับน้ำตาลเข้มๆนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสัตว์ประเภทนี้หายจาก น่าจะ หายจากประเทศไทยไปแล้วแต่ก่อนแถว ดงบางอีแถวดงอีโฮมเนี่ยจะมีตะหลุงเยอะครับ ช่วงหลังก็มีคนไปล่ามาเป็นอาหารบ้าง แล้วก็สูญพันธุ์ไปในที่สุดครับ แต่ตอนนี้ทาง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสิฐานก็พยายามที่จะดูแลครับ ที่จะ ปกปกป้องไม่ไม่ให้ มีคนบุกรุกเข้าไป ต่อไปลมอะไรนะ ช้าง เดี๋ยว ท่าท่านี้คือท่า ช้างเทียมนาง ช้างเทียมนางปกติจะถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ช้างตัวผู้กับช้างตัวเมียช้างพังกับช้างพายจะหันหลังใส่กัน แล้วก็โยกโยกตามจังหวะครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะขอเชิญขอให้เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกคสองหนึ่งเจ็ดแปดมุกดาหารเคลื่อนย้ายรถของท่านด้วยนะคะเนื่องจากว่ามีรถอีกคันที่จะออกค่ะขอความกรุณาให้เจ้าของรถ หมายเลขทะเบียนกคสองหนึ่งเจ็ดแปดมุกดาหารเคลื่อนย้ายรถของท่านให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ก็เป็นเป็นจังหวะสุดท้ายหลังจากที่ ช้างเทียมนางเสร็จก็จะเป็นการรำในจังหวะ ก็เรียกว่าท่าเตรียม และหลังจากนั้นก็จะเป็นท่ารวม ท่าโฮเซล หาโอกาสชมได้ยากนะครับถ้าไม่ใช่งานใหญ่ อันนี้คือท่าโฮเซล
อันนี้เหมือนเขาไปแห่น้ำเลยนะคะเสียงเสียงกลองเหมือนไปแห่น้ำตอนเช้าเวลามีบุญบุญทะเล
ครับ ครับนี่ครับ อุปกรณ์ดนตรีนี่ก็ใช้แบบพื้นๆครับไม่ไม่ต้องมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้ามาเสริมครับ
ค่ะ
มีแต่เครื่องเคาะ พอดีวันนี้เราไม่ได้เอาเครื่องเป่ามาด้วย
อ๋อ
ปกติก็จะมีมีแคนมาด้วย
ค่ะ
โอ้ส้มตำจริงๆเหรอ เออ คณะคณะตำส้มตำตำเสร็จแล้วก็จะไป
อ๋อตามเสิร์ฟด้วย
เอ่อไปเสิร์ฟให้กับ โต๊ะท่านประธานครับ
ค่ะค่ะอันนี้ก็คือส้มตำของแท้เลยนะคะ
ครับ
นี่คือการแสดงกองตุ้มพร้อมส้มตำลีลาของเอ่อทีมงานนักแสดงของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่
นางรำปรบมือให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับเสร็จสับเรียบร้อย
ก็จบลงอย่าง